ฟุตบาท
ใช่ครับต้องขี่ช้าต้องขี่ช้ามากครับท่านผู้ว่า
ต้องช้าๆเลย แล้วพวกเราขี่บนไหนกันเนี่ยพวก
เอาละครับคุณผู้ชมครับใครที่ขี่สกูตเตอร์ก็คอมเมนต์เข้ามาครับว่าเคยประสบปัญหาอะไรหรือต้องการ
ฟุตบาทต้องช้าๆนะ ครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งเดี๋ยวต้องคุยนะเพราะว่า
เพิ่มเติมอย่างไร
คือต้องฟุตบาทกว้างจริงๆนะถูกไหม แต่ถนนมันเคยขับก็รถไม่เห็นเราเกือบชนเหมือนกัน รถที่เลี้ยวตัดอย่างเงี้ยเวลาเราขี่เนี่ยนะบางทีรถมันไม่เห็นเรา
ใช่ครับ
ถูกต้องถูกต้อง
มาเพราะเราตัวเล็กไงแล้วจะมีรถบังอยู่อย่างเงี้ย รถที่มันตัดเลี้ยวซ้ายตัดโอ้โหอันตรายเลยครับ
ครับ
ได้อ่ะลองโชว์หน่อยไหม
ได้ครับอ้าวน้องแซก นี่ครับอาจารย์ซิกแซกนะฮะเคย
เอออันนี้อะไรอันนี้รถอะไรอันนี้
อ้าวนี่รถอะไรน้องแซกมาให้สัมภาษณ์น้องซิกแซกนี่
แต่คันนี้วิ่งเร็วมากเลยนะ
เคยสอนคนขาขาดขี่ล้อเดียวเป็นมาแล้วครับ
เหรออันนี้ถือว่าล้อเดียวเปล่าอันนี้
อันนี้ก็เป็นล้อเดียวครับเป็น one wheel อีกรูปแบบหนึ่ง
แต่อันนี้มันเร็วกว่าคันนู้นเหรอ
ช้ากว่าครับ
ช้ากว่าเหรอผมเห็นที่เมืองนอกโอ้โหมันเร็วมากเลย
อันนี้เหมือนตัวโน้ตนะตัวไอ้ quarter note ไอ้ตัว whole note อ่ะนะ
อ๋อแล้วชาร์จแบตทีได้กี่กิโลนี่
อ๋อ
ตัวนี้จะเล่นไม่ไกลมาก
ไม่ไกล
มันไม่อิสระ
อันนี้ไกลกว่า
ใช่ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับ
คนนี้เก่งครับ
เห็นแล้วเสียวไส้เลยทีเดียวเชียวครับ
ดูเป็นเยี่ยงแต่ห้ามเอาอย่าง
ดูเป็นเยี่ยงแต่ห้ามเอาอย่างโอ้โห
ความสามารถเฉพาะตัว Do not try this at home.
เอาละครับ ตีลังกาทีหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อเล่นได้ใส่ขาเทียมเหรอ
อืม
ก็คือวิ่งขาเดียวเขาดูครับว่ามันวิ่งได้จริง
คนที่ใส่ขาเทียมหนึ่งข้าง
อ๋อ
เพราะถ้าไม่อย่างนั้นนะถ้าเขาไม่เคยเห็นเนี่ยเขาจะไม่มีความมั่นใจเพราะสุดท้ายในการเล่นมันก็
ครับ แต่ขาขาดต้องใส่ไหมต้องใส่ขาเทียมไหม
ใส่ครับ
อ๋อ
จริงๆไม่ใส่ก็ control ได้ครับแต่มันจะเมื่อยครับ
อ๋อครับ
น้องซิกแซกเราขี่ด้วยขาเดียวแบบขาขาดให้ดูดิ
เดี๋ยวเปิดฟอร์สักนิดนึงได้ไหมไปขี่กว้างๆหน่อยนะโอเค เพราะว่าเดี๋ยวตากล้องก็เป็นห่วงกันสักนิดนึงครับว่า
เอากี่ธรรมดาแหละเอา
อ้าว โอเคโอ้โหเรียกได้ว่าหวาดเสียวเลยครับคุณผู้ชมใครเคยขี่บ้างครับ
เอาขี่แบบธรรมดาครับน้องแซกแบบคนทั่วไปขี่
แอดมินเห็นแล้วกลัวเลยอาจารย์ขี่ไหมครับ
ผมไม่เคยขี่เลยเดี๋ยวกลัวขาหักว่ะ
<laughs> เอาแล้วครับโอ้โหเบรกก็หนึบ
อ๋อ แล้วมันเบรกได้ไงใช้น้ำหนักถ่วงข้างหลัง
ใช่ครับเหมือนใช้โมเมนตัมในการเบรก
อ๋อ
จะเคลื่อน
พี่ฮาร์ดลองไหมพี่ฮาร์ดลองพี่ฮาร์ดเนี่ย
ได้ครับ นั่ง ดูของพี่ฮาร์ดนะ
เราชวนพี่ฮาร์ดไปทำคอนเสิร์ตในสวนแล้วนะ พี่เบิร์ดกับฮาร์ดแต่ว่าไม่รู้
วันไหนแต่เราไม่บอกใช่ไหมครับ
ไม่บอกยังไม่รู้เลย
ไม่ใช่ไม่บอกแต่ไม่รู้นะครับคุณผู้ชมครับ
แต่แกไม่รู้จะยอมไปเปล่า
เอายอมอยู่แล้ว
นี่แบบขี่ธรรมดา โน้มตัวไปข้างหน้าก็เร็วถ้าจะเบรกก็เอ็นไปข้างหลัง
อ๋อถ้าล้มโน้มหน้าเร็ว
ยืนตัวตรงความเร็วจะลดลงครับเพราะว่ามันเหมือนการถ่ายเทน้ำหนักถ้าบวกหนึ่งคือเดินหน้าถ้า
เลี้ยว โน้มไปข้างหน้าเร็ว
ก็จะลดความเร็ว
มันใช้ระบบถ่วงน้ำหนักไปหน้าเร็วถ่วงน้ำหนักหลังช้า อ๋อ โอเคพี่ฮาร์ดก็ชอบมากเลยนะเนี่ย
การเล่นอ่ะมันไม่ได้
แล้วพวกสกูตเตอร์ขี่ไหมไปดูหน่อยไปเอา
เอาช้าๆนะแบบ walking
ตัวนี้ไม่เร็วนะครับไม่เร็วค่อยๆไปครับค่อยๆไป
speed
ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับว่าสกูตเตอร์พลังงานไฟฟ้าถ้าออกแบบเป็นทรงมอเตอร์ไซค์ จะเป็นอย่างไรครับ
ก็คือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าดิ
อาจารย์ชัชชาติลองขี่ให้เราดูเป็นขวัญใจสักหน่อยครับ
อันนี้ขี่อยู่แล้ว
อันนี้เหมือนกันครับกับรุ่นที่อาจารย์เคยขี่ครับ
เอาปรบมือให้อาจารย์ชัชชาติหน่อยเย้ขี่สกูตเตอร์ นี่โอ้โหนี่แหละ ตรงนี้กันตอนนี้ดี
โอ้คุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเสียวล้อแตกกันเลยทีเดียวเชียวครับ ก็เลี้ยวกลับมาด้วยครับคุณผู้ชมครับ อาจารย์ชัชชาติเลี้ยวกลับด้วยครับเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวด้วยครับ
อาจารย์ไปแล้วครับ
เฮ้ยพวกเราตาม พวกเราล้อเดียวตาม
โอ้โหคุณผู้ชมครับไม่อยากจะวิ่งตามเลยครับนึกภาพไม่ออกเลยทีเดียวเชียว คุณผู้ชมว่าอาจารย์ชัชชาติจะเบรกได้ไหมครับ
เลี้ยวไม่ได้ว่ะ ต้องตีวงเยอะ
เบรกตรงมือนะครับอาจารย์ตรงกำเบรก
อย่าขวางอย่าขวางครับ
อ๋อต้องมือเบรกใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ครับรุ่นที่อาจารย์ขี่มันจะเป็นเบรกข้างหลัง
เออใช่
อ๋
โทษทีครับ
เบรกที่เท้า
อ
ลืมบอก
โอเค
อ้าวถ่ายรูป
ก็ดีนะ
น้องพึ่งน้องแบงค์
แต่ว่าต้องคิดระเบียบให้ดี
ครับ
คือคนเดินเท้าก็จะกังวล
ใช่เอาหันหลังให้ทางนู้นนี่แหละฮะ
ใช่ไหม
background
อ๋อ
ยังไงดีฮะ background โอเคฮะเอาได้ ถ่ายรูปแล้ว
คนที่เจ้าของคือใคร
ก็วันนี้ครับคุณผู้ชมครับก่อนหน้าที่เขาจะวิ่งออกมาตรงนี้ก็เป็นการพูดคุยครับแล้วก็เล่าถึงปัญหาต่างๆแล้วก็
น้องใหญ่น้องใหญ่
เล่าประสบการณ์และหารือกันว่า
น้องแบงค์มาน้องแบงค์
สามารถ พัฒนาหรือปรับปรุงยังไงได้บ้างสำหรับชาวสองล้อชาวล้อเดียวไฟฟ้าสกูตเตอร์ต่างๆนะครับ
น้องพึ่งน้องพึ่งน้องต้น
ตอนนี้ก็เป็น องค์ประชุมในวันนี้ครับ
มาน้องแซกมา
ซึ่งก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับสำหรับการดูแล นะครับเพราะว่ามันก็ยังคลุมเครืออยู่ในเรื่องของกฎหมายนะครับ เพราะว่าบางคันก็สามารถขับได้ความเร็วกว่า120เลย แต่ว่าก็ยังไม่ต้องมีใบขับขี่ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ และก็ยืนแอคไปหนึ่งทีครับคุณผู้ชมครับ
โอเค เดี๋ยวต้องทำให้เป็นรูปธรรมนะทำไงแต่ว่าเรื่องการอยู่กับ คนในทางเท้าก็สำคัญ คือจะมีคนที่
เอาเลยครับ
ก็ไม่เยอะนะทางดีๆระวังเลย แต่เรื่องโซน ที่ปิดเป็นโซน
ผู้ว่านำนะแล้วพวกเราจะตามผู้ว่านำขี่บรอมตัน
แต่ต้องเป็นโซนอย่างเงี้ย เช่นโซนในข้างในเมือง อะไรเงี้ย
ท่านรองปลัด
ดีไหมพี่ชายลองดูหน่อย ลองประจำวง เราที่ไหนลงอะไรอ่ะ
ถ่ายรูปหน่อยรองปลัดกับรองคนึง
เตรียมหัวเกียร์เลย นะท่านรองฝากด้วยครับมีอะไรจะได้ประสาน อ๋อนี่เหรอ วิ่งยัง โอเคผมไม่อะไรวะเนี่ย
ก็คุณผู้ชมใครมีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับ
ครับนะ
จักรยานไฟฟ้าสกูตเตอร์ต่างๆก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับแอดมินเพิ่งเห็นว่ามี
ได้เดี๋ยวลองดู
คะไปวิ่งที่ไหนต่อ
ฮะ
ไปลงพื้นที่ต่อเปล่า
วันนี้เหรอ วันนี้มีอะไรเพราะว่าวันนี้มีประชุมเดี๋ยวมีประชุม BTS แล้วก็มีประชุมหลายเรื่องถึงเย็นเลย
เรื่องสัมปทาน
ใช่ใช่
อาจารย์คะเห็นเมื่อกี้เนี่ยที่กระทรวงสาธารณสุขคุณอนุทินเขาบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยเหมือนได้คุยกับยกหูคุยกับอาจารย์เคลียร์เรื่อง
ใช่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 
ประเด็นเมื่อวานแล้ว เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์พอคุยกันแล้ว
ไม่มีอะไรก็บอกว่าขอโทษถ้าเกิดเข้าใจผิดกันไม่มีอะไรเราไม่ได้มีประเด็นการเมืองอะไรเดี๋ยวจะไปดูให้ว่าสุดท้ายเสียชีวิตเพราะอะไรก็เรียนท่านเมื่อคืนไปครับ
คือคุณอนุทินเหมือนให้คนต่อสายมาอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ใช่ใช่ท่านรองใช่ไหมท่านรองนายกใช่ไหมใช่ใช่ใช่ได้คุยกันนะไม่มีอะไรครับ
ท่านรองนายกอะค่ะพี่หนุ่ม ก็ได้คุยกันแล้วเนาะ
ได้คุยกันแล้วครับ พอดีผมไม่ได้พูดว่าไม่รู้ท่านอยากให้บอกบ้างไงแต่ท่านบอกแล้วก็โอเคครับ
เพราะว่าเมื่อกี้เห็นคุณอนุทินให้
อ๋อใช่ครับก็คุยกันแล้วว่าใช่ก็บอกว่าจริงแล้วไม่ได้มีประเด็นอะไรแต่ว่าก็แถลงตามข้อเท็จจริงแต่ถ้าเกิดเข้าใจผิดก็ต้องขอโทษท่านด้วย
พี่หนูให้สัมภาษณ์ที่กระทรวง แล้วทางคุณอนุทินก็โอเค
อะไรเงี้ย โอเคไม่มีอะไร
เหมือนแบบทางนู้นก็คือยกหูโทรหา
สบายครับ โทรหาท่านติดต่อมีคนติดต่อพอดีผมไม่มีเบอร์ท่านไง
ค่ะ
ครับก็เรียบร้อยครับดีฮะ
อาจารย์แปลกใจไหมว่าเอ๊ะ
ไม่แปลกใจหรอกเพราะเคยเจอท่านอยู่แล้วปกติครับก็คุยกันอยู่
อาจารย์คะในส่วนของผลชันสูตรจากสำนักการแพทย์นี่ก็คือ
คือไม่แน่ใจนะเพราะว่าไม่รู้ญาติเขาชันสูตรเปล่าไง
เห็นทางเห็นเมื่อวันทางสำนักการแพทย์บอกว่าญาติเขาก็ไม่ได้ติดใจที่จะ
ใช่ใช่ก็เลยผมก็เลยไม่ได้ตามตรงนั้นครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองไปถามท่านอีกทีหนึ่ง
ชันสูตรศพ แสดงว่าเคสนี้ก็คือก็ปล่อยให้เคลียร์ไปเลยหรือว่าจะต้องกลับมา
เดี๋ยวต้องถามทางนู้นอีกทีหนึ่ง
ตรวจดูอีกทีนึงไหมคะอาจารย์
ครับ เดี๋ยวต้องถามพนักงานแพทย์ทีหนึ่ง เพราะเราไม่มีข้อมูลตรงนั้นครับ
อาจารย์สบายใจใช่ไหมคะพอแบบว่าเหมือนได้คุยโดยตรงกับ
ก็ดีใจคือถ้าเกิดคุยกันจบก็ดีดีทุกอันแหละครับเพราะเราก็ไม่อยากให้เกิดความเข้าใจผิดกันนะอย่างที่เรียนว่าเราไม่ได้มีเรื่องการเมืองว่าเราอยากจะทำก็คือดูแลประชาชนแหละ ก็ไม่ได้คิดตอนที่คุยก็ไม่ได้คิดมันจะมีผลกระทบทางการเมือง หรือว่ามีความข้อกังวลโยงทางนั้นเพราะว่าเราก็แค่แจ้งเหตุใจจริงเราคืออยากจะให้คนระวัง ว่ามันมีเคสนี้เกิดขึ้นก็แค่คนระวังตัวนั่นเองใช่ไหม
เมื่อวาน
เพราะมันมีทั้งบวกทั้งลบ
ประเด็นนั้นออกไปกลายเป็น
อะไรนะ
พอเมื่อวานแบบพอข้อมูลออก
แต่ก็ดีนะผมว่าไม่ผมว่าในแง่หนึ่งมันก็ทำให้คนระวังตัวนั่นเองแหละใช่ป่ะผมว่า awareness สำคัญไงคือมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียไงก็ธรรมดาใช่ไหมผมว่าแพทย์หลายแห่งก็เตือนเหมือนกันถูกไหม อ๋อก็ ข้อได้จริงอ่ะครับ
อาจารย์เห็นหลายโรงเรียนในต่างจังหวัดเขาก็แบบคิดว่าอย่างนี้ก็อาจจะใช้โมเดลของ
ใช่เดี๋ยวเราขอดูให้เขาร่างมาก่อนแล้วก็ดูอำนาจเรามียังไงจะประกาศยังไง
กทมก็ได้ไปประกาศ
ก็น่าจะออกมาพรุ่งนี้น่าจะออกมาได้มั้งเขากำลังดูกันอยู่
เพราะอาจารย์พนิดาก็ประชุม
ใช่ก็ทวิดาอาจารย์ธิดาอาจารย์แล้วก็สานนท์แล้วก็ท่านรอง
เมื่อตอนเที่ยง
น้อยเจ้าจักรพันธ์ว่าท่านรู้ระเบียบปฏิบัตินะครับ แต่ต้องดูเพราะมันก็เป็นสิทธิ์ของส่วนบุคคลเหมือนกันนะต้องดูว่าจะมีอำนาจในการจำกัดแค่ไหน ในพื้นที่เรา
แต่โรงเรียนเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องจะทำแน่ๆแล้วเนาะเพราะว่า
ใช่ผมว่าอย่างน้อยเรื่องอาหารอะไรเงี้ยคงต้องไม่มีอ่ะก็เราว่าหรือว่าทิศทางของครูที่ต้องดูแลเด็กอะไรเงี้ยเราคงไม่อยากให้ ไปเสพกัญชาอะไรเงี้ยใช่ป่ะเพราะว่ามันก็มีเรื่อง หลายๆเรื่องอ่ะที่มันอาจจะเกี่ยวข้องนั่นก็อาจจะต้องมีวิธีการ แนวทางปฏิบัติที่ช่วยเป็นไกด์ไลน์ให้ โอเค
ค่ะอาจารย์
ขอบคุณนะครับ
จะขอ
ขอบคุณนะครับยินดีครับมาเลยครับ
ชนหมัดหน่อยครับ
กี้ไม่ทันได้ถามหมดเพราะว่าทางนู้
อะไรนะ
รอ
ทำรู้ทำไมนะ
มองครับ
ถ้าทาง
3 2 1 โอเคครับ
รัฐมนตรีอนุทินลองเพิ่งจะแบบให้สัมภาษณ์จบอะไรอย่างเงี้
ที่ให้สัมภาษณ์เมื่อกี้
อ๋อ
ยว่าแบบ
ฮะ
บอกว่าโทร
คุยกับอาจารย์
ได้คุยกันเมื่อคืนใช่ครับแต่เพิ่น
เขาบอกว่า
โทรมาตอนกี่โมงอาจารย์
ออกประกาศโรงเรียนก็เป็นเรื่องดีช่วยกันเพราะทางกระทรวงก็ทำอยู่แล้ว
ใช่ สัก 3-4 ทุ่มคือท่านโทรมาเราก็ดีใจเพราะท่านเป็นผู้ใหญ่เราผู้น้อยนะแต่เพิ่นผมไม่ได้พูดว่าต้องให้ท่านเป็นคนพูด
ใช่
เพราะเราก็ไม่กล้าพูดไงท่านเป็นคนก็เลยถ้าท่านพูดแล้วก็โอเคก็ได้
คนละครับพี่กล้วย
เพราะเมื่อ
คุยกัน
<laughs> ตากล้อง
วานพอหลังจากทางเราแบบ
ครับครับ
แถลงรายงานไปโอ้โหเขาแบบ
แถลงใช่ไหม ไม่เป็นไรหรอกท่านก็เราก็ชี้แจงว่าเราไม่ได้ให้เกิดประเด็นการเมืองแต่เราก็เหมือนกับคนปฏิบัตินะที่เราจะ
ตื่นเช้านะครับ ใช่ครับ
เราก็ มีข้อมูลเราก็ต้องรายงานน่ะข้อเท็จจริงเราก็ไม่ได้รายงานเวอร์อะไรนะ
เช้าไป ราม
ก็เห็นบนสไลด์ก็รายงานเราก็รายงานตามนั้นเลยเพราะเราก็ไม่ได้พูดอะไรมากกว่านั้นนะครับ
ตามแต่เช้าแล้ว
ไม่ได้รายงานเวอร์
ขอบคุณนะไม่ผมว่าดีแล้วก็คือคุยกันนะแล้วก็ดีใจที่ท่านโทรมานะผมว่าอย่างที่บอกมีอะไรคุยเลยจบ แล้วก็ไม่ต้องไปมีอะไรติดใจกันไงครับแล้วสุดท้ายก็ผมว่าประชาชนให้ประโยชน์ถูกไหม ครับ ขอบคุณนะครับ
อาจารย์ครับแล้วเรื่องของไอ้จักรยานไฟฟ้าเนี่ยเรื่องอุปกรณ์ใครเป็นคนควบคุมครับ
เนี่ยอันนี้ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนนะเพราะมันไม่ได้จดทะเบียนใช่ไหม
จริงๆอยากเสริมเรื่องทะเบียนนะครับอาจารย์คือบางประเทศก็มีทะเบียนนะครับคือทะเบียนเนี่ยสองต่อ อย่างแรกก็คือ regulate แล้วก็มันแน่นอนนะครับอาจารย์เพราะว่าเคยคุยกับคนที่เกี่ยวข้องด้วยก็จะมีเรื่องของที่ว่า
ครับครับ
ผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ยตอนนี้ยังอ้างอิงในเรื่องของการจดทะเบียน
ครับ
ทีนี้พออ้างอิงการจดทะเบียนนิยามเนี่ยย้อนกลับไปพรบปี2522ที่บอกว่าอันเนี้ย classify เข้าเหมือนมอเตอร์ไซค์
เข้าไหม
มัน
เขาบอกว่ามีสองล้อแล้วมีมอเตอร์แล้วเป็นมอเตอร์ไซค์ครับอาจารย์
เออ
ซึ่ง
กฎมัน
อืม
จักรยานไฟฟ้าก็เป็นอย่างนั้น
ครับใช่ครับจักรยานไฟฟ้าก็เป็นมอเตอร์ไซค์ครับ
มันก็ต้องอย่างนั้นนะครับอาจารย์ ซึ่งกฎตัวเนี้ยมันน่าจะมาก่อนการไปหน่อยครับอาจารย์
โอเค เดี๋ยวต้องเชิญพี่โจ้ เชิญหน่อย พี่โจ้ช่วยไปเช็คข้อกฎหมายหน่อยดิเรื่องมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ใบอนุญาตเหรอครับ
ใบอนุญาตว่ารถสกูตเตอร์ต้องเป็นใบอนุญาตอะไร
ผมคิดว่าถ้าเกิดต่ำกว่าจำนวนซีซีนะครับ ถ้า50ซีซีคงไม่ต้อง มันก็เหมือนที่ซื้อนำเข้ามาจากต่างประเทศ
แต่ลองดูให้ดีด้วยกันเพราะว่า
นี่กำ ลังดูใบขับขี่ใช่ไหมครับ
เพราะว่าตอนนี้เราจดทะเบียนไม่ได้ครับเราอยากจดแต่ขนส่ง
เรื่องจดทะเบียน
เอาเดี๋ยวหารืออธิบดีให้หารือ
จดไม่ได้
ได้ครับ
พี่เอให้
ครับ
ได้ครับได้
อาจจะอยากได้เรื่อง
ได้เดี๋ยวลอง
แต่ของคุณเป็นไฟฟ้าไม่ใช่เหรอ
ของเป็นไฟฟ้าครับ
แล้วมันมีซีซีไหมกระบอก
มันไม่
ไม่มีกระบอกสูบไง
ได้อ้างอิงเป็นซีซีครับไฟฟ้าจะมาเป็นวัตต์
คนชอบคุยเรื่องกระบอกสูบ
ไม่ใช่แล้วหมดยุคแล้ว
ผม
ใช่
กระบอกสูบมันเรื่องของ
ก็งงเรื่องกระบอก
ก็เรียก
คนแก่
เพราะว่า
ได้ว่า
แล้วพี่
รู้รุ่นเลยครับ
กฎหมายเนี่ยย้อน
อย่าไปพูดกระบอกสูบนะ
คุณผู้ชมครับ
40 ปีแล้วครับ
พี่
ไม่ได้ครับ
อายครับอายครับ
ไม่ได้
กฎหมายมาก่อนผมครับผมยังไม่เกิด
เหมือนรถสามล้อเหมือนกันนะฮาร์เลย์สามล้ออย่างเงี้ยจดทะเบียนไม่ได้ต้องไปจดเป็น
ครับ
ใช่
สามล้อตุกๆ
ครับ
อ๋อ
ขนส่งกับสรรพสามิตมองว่าเป็นมอเตอร์ไซค์หมดเลยครับไม่สนซีซีเลยครับ
คือบางทีเนี่ยกฎหมายมันตามไม่ทัน
เดี๋ยว
ใช่
อนาคตไง
หารือให้
ขอบคุณมาก
แต่ว่านี้ก็เร็วมากเลยนะครับอาจารย์ครับบางตัวก็
ใช่แล้วก็ผมว่าแต่ปัญหาสำคัญคือจะอยู่ร่วมไงกับคนเดินเท้าเนี่ยที่คนกังวลใช่ไหมฟุตบาทเพราะบางทีเสื้อฟุตบาทกว้างเราก็อาจจะขึ้นไปวันนั้นบ้าง ต้องหาทางอยู่ร่วมกันน่ะ
ใช่แล้วถ้าขับไปเนี่ยตำรวจโบกได้ไหมไม่ใส่หมวกกันน็อกต้องจ่ายค่าปรับไหมครับถ้าอย่างนี้มันก็
ไม่มีหมวกกันน็อกอยากให้โบกครับอันนี้นี่พูดจากใจเลยนะครับไม่ใส่หมวกกันน็อกขับขี่ไม่ปลอดภัยอยากให้โบก
โอเค
ใช่
ครับเพราะว่าทำให้การขับขี่โดยรวมเนี่ยมันดูไม่ดีแล้วก็อันตรายกับคนที่ใช้ด้วยกัน
โอเค ดีครับเฮ้ยท่านรองระวังขาหักท่านรอง
เอาละครับ
ท่านรอง
ก็ และนี่ก็คือการหารือในวันนี้ครับก็คุณผู้ชมครับเราต้องค่อยๆ หาวิธีการแก้ไขหรือช่วยกันต่อไปนะครับ ในวันนี้
ของจริงเลยเนี่ย
เซกเวทั้งอะไรล้อเดียวทั้งเต็มไปหมดเลย